ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666 ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดาวพฤหัสยังคงทับลัคนาราศีกุมภ์อยู่ แล้วก็มีดาวอาทิตย์คู่มิตรใหญ่นะ เล็งไปที่ลัคนาราศีกุมภ์ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู นะครับ ตามAstrology หรือโหราศาสตร์เขาก็บอกว่าดาวคู่นี้นั้นส่งผลดีส่งผลเด่นนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองนะครับ แล้วก็อาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยบางครั้งก็จะหมายถึงสิ่งที่ดีๆนะครับ ในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน ก็นะครับดูตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวตรงนี้แล้ว นะถ้าพูดถึงเรื่องของการทำมาหากินของชาวลัคนาราศีกุมภ์แล้วเราก็นะครับยังมีความสำเร็จดีอยู่และในสัปดาห์หน้านะ วันจันทร์และวันอังคารนะครับ แล้วก็พฤหัสศุกร์เป็น4วันที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ ผมเว้นวันพฤหัสไว้วันหนึ่งเพราะวันพฤหัสเป็นวันที่ไม่ดีอาจจะมีการขัดแย้ง ปากเสียงหรือการตกลงอะไรที่มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้ แต่โดยสรุปโดยรวมแล้วผมถือว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์นั้น นะครับ ดาวพฤหัสยังส่งผลดีเหลือคณานับนะครับ จะมีความสำเร็จจะมีความโชคดี และตัวของคุณเองนั้นนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนดี รวมไปถึงคู่ครองคนรักนะครับ ก็ให้การสนับสนุนดีด้วยทำไมถึง ดีอย่างนี้วะ นะครับ ดาวอาทิตย์เล็งไปยังดาวพฤหัสคู่มิตรใหญ่ไง อาทิตย์ไปอยู่ในเรือนคู่ครอง แต่ต้องบอกชาวกุมภ์ว่าถึงแม้ว่าคู่ครองสนับสนุนดี แต่คุณต้อง พยายามนะครับ เจรจาหรือพูดคุยอะไรกับคู่หรือคนรักด้วยภาษาที่ดีด้วย เพราะว่าดาวอาทิตย์เล็งไปยังพฤหัสก็จริง แต่อังคารก็อยู่กับอาทิตย์และเล็งไปด้วยบางครั้งเราใช้อารมณ์ตัวเองหรือโทสะ นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์เนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็โทสะของตัวเอง พยายามพูดจาอะไรที่เดี๋ยวมันก็จะนำมาซึ่งโชคดีอย่างแน่นอนนะครับ
ดี
อาจจะเป็นในเรื่องของ เงินของมีค่าต่างๆคู่ครองอาจจะให้สิ่งดีๆต่างๆกับคุณก็เป็นได้อ้าวอาทิตย์เล็งพฤหัสไงนะแต่อังคารที่อยู่กับอาทิตย์เนี่ยแหละต้องปรามชาว กุมไว้แล้วก็ดาวพุธไปเดินเป็นมรณะเนี่ยระวังคำพูดนะระวังการสื่อสารพูดดีก็ดีพูดไม่ดีก็พูดไม่ดีแม่งก็ไม่ดีไงล่ะ ถูกไหมล่ะคะนี่แหละแต่ยังไงก็ตามนะชาวลัคนาราศีกุมดวงยังได้รับการสนับสนุนจากคู่ครองคนรักหรือ partner ทางธุรกิจก็ได้ก็ถือว่ายังได้รับความสำเร็จดีอยู่นะ เรื่องการเงินบอกไปแล้วดีตลอดทั้ง week ไม่ต้องห่วงก็ในดวงจะมีไม่ดีอยู่ก็คือวันพฤหัส นะทำอะไรขอให้รอบคอบหน่อยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือมีคนมารักมาชอบเราเองก็อาจจะรู้สึกดีต่อเขาก็ได้เอาเป็นว่าดวงความรักก็โดดเด่นทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมก็บอกแล้วว่าอาทิตย์ไปเล็งกับพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูมีโอกาสจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจหรือว่าคุณไปชอบพอหรือถูกใจใครเขาก็จะมีไมตรีตอบที่ดีกับคุณก็ได้เช่นกันนะครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล